สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่องสุชาติมิโนทานังเหมือนเดิมครับพี่น้องวันนี้ก็จะพามาใส่หนูครับ ใส่บ่วง แต่มันค่ำแล้วครับบ่ได้ถ่ายตอนใส่เบิ่งเดี๋ยวค่อยมารอรุ่นตอนยามครับพี่น้อง บ่ใหญ่ว่าพี่แล้วนี่
บ่
นะครับ มายามบ่วง ยามกลับ บ่ถือครับพี่น้อง แล้วนี่ก็บ่ถือ นี่ไงนี่ง่าย หนูอยู่นี่ฉลาดแท้วะ เอาหาย โอ้ครับนี่ครับหนึ่งแต้ม ได้หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้อง บ่กล้าถ่ายเบิ่งหลายหรอกครับย่านมันผิดกฎผิดไอ้นี่ เดี๋ยวขอรอรุ่นต่อไปครับ ว่าจะได้จักตัว อืมอันนี้ก็บ่กิน นะครับ ใส่ขังซะ คุณก็บ่ใกล้ ครับพี่น้องจุดสุดท้าย สิได้บ่ อันนี้มายามตอนเช้าครับยามพร้อมเก็บบ่วงพร้อม มากับพานหน่อยครับน้องมาติดเร็วลูก หลังนี้ก็บ่ถือ หลังนี้ก็บ่ถือขออนุญาตเก็บบ่วงก่อนนะครับ เก็บกลับก่อน นี่นะครับ
มันบ่กัดดอก
เก็บกลับเก็บอันนี้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานไหนได้ตัวเดียว นี่ครับผลงาน หนึ่งตัว ฝีมือน้องมาติด สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับปิดคลิปให้พ่อแน่เร็วๆ โอ้ย <laughs> ปันหน่อย วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ